อาณาจักรของสุนารีราชสีมาค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนคงจะรู้จักกันดีนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งที่มีผลงานและก็มีชื่อเสียงอย่างมากมายแล้วค่ะด้วยความที่เขามุ่งมั่นมีความตั้งใจทำให้ผู้หญิงหลายคนเองนั้นก็ยึดเธอเป็นตัวอย่างที่สุดยอดมากๆเลยทีเดียวค่ะ ปัจจุบันเจ้าตัวนั้นนะคะ ก็เคยแต่งงานกับอดีตสามีและก็มีลูกด้วยกัน2คน ซึ่งก็คือน้องฮีโร่และน้องอาเธอร์นั่นเองค่ะหลังจากนั้นเจ้าตัวตัดสินใจหย่ากับผู้ใหญ่ต้อนนะคะ ซึ่งทำให้เจ้าตัวยกสมบัติให้ทั้งหมดเป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้น้องฮีโร่และก็น้องอาเธอร์มาอยู่ในความดูแลของเธอ มีข่าวว่าเธอเองนั้นพบรักกับทางด้านของเจนศึก ซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมของพยับคำพันธ์ทำหน้าที่ขับรถให้สุนารี ต่อมาก็มีลูกกับเจนศึกสุทัศนารี ลูกก็หลุดไปวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2550 ค่ะ ตอนนี้เจ้าตัวอายุ 40 ปีแล้ว จนเมื่อเดือนมิถุนายนเจ้าตัวอยู่ในวัย 46 ปีก็ได้ออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกับวอลเตอร์ หนุ่มจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งทั้งคู่เองมีอายุห่างกัน 20 ปี แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรคใดๆค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่ทำให้ทราบดีว่าความรักนั้น เจ้าตัวเองถือว่าเจอความรักที่ดีมากๆเลยในครั้งนี้ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ